สำหรับคนที่ กำลังจะครบแท็กนะครับ กำลังจะครบแท็กแล้วอยากได้วีซ่า อี เจ็ด แต่ว่ารอบเนี้ย ตม.เขาให้โอกาสก็คือไม่ต้องสอบไม่ต้องมีระดับภาษาก็ยื่นยื่นเรื่องไว้ก่อนได้นะครับยื่น อี เจ็ด ได้นะครับ แต่ว่าถ้าพอยื่นได้วีซ่า อี เจ็ด แล้วเนี่ย ภายในระยะเวลาสองปีจนถึงปี สองพันยี่สิบหกนะครับ ถ้าเราจะต่อวีซ่านะครับจะต่อวีซ่า อี เจ็ด ขยายวีซ่า จะอยู่ต่อนะครับก็ ก็ต้องมีระดับ ผลการเรียนในการยื่นยื่นต่ออายุวีซ่านะครับก็คือ หลังจากเนี้ยตอนเนี้ย เรายื่นขอวีซ่า อี เจ็ด ไปแล้วเนี่ย เมื่อได้ อี เจ็ด แล้วระหว่างที่ ในระยะเวลาสองปีเนี่ยเราก็ต้องหาโอกาส หาทางไปเรียนนะครับ หาทางไปเรียนเพื่อที่จะได้ระดับภาษามานะครับเขาให้โอกาสนะครับผม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ